มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าทำไมถึงร้องไห้ วันนี้มาให้คำตอบนะคะ คลิปก่อนที่ฟ้าร้องไห้ ต้องบอกก่อนเลยว่า ร้องไห้ออกมาแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ เพราะตอนแรกที่ตั้งกล้องไว้ก็คือยืนส่องกระจกแล้วมองหน้าตัวเอง ตอนถ่ายก็คือไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี แค่รู้ว่ามันกั้นไม่อยู่จริงๆ ตอนแรกฟ้าก็แอบคิดนะคะ ว่าจะลบดีไหม อายคน กลัวคนดูจะไม่เข้าใจ หรือจะคิดว่าฟ้าอ่อนแอไปหรือเปล่า แต่สุดท้ายฟ้าก็กลับรู้สึกว่าน้ำตานั่นแหละ คือความจริงใจที่สุดที่หัวใจมันอยากจะพูดออกมา มันอาจไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่มันคือความรู้สึกที่แท้จริง ที่เราไม่เสแสร้งกับตัวเอง และฟ้าคิดว่านั่นแหละค่ะ คือพลังที่แท้จริงของเรา หลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกันนะคะว่า บางวันเราก็ไม่ไหวจริงๆอะแต่ก็ยังฝืนยิ้มอยู่ เพราะไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วง แต่เราอยากจะบอกทุกคนว่า การร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือสัญญาณเว้ย สัญญาณว่าใจเรายังอยู่ ยังรู้สึก มันคือการที่เรายังซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองอยู่ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับฟ้าในคลิปนั้นนะคะ ขอบคุณที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน ขอบคุณที่เข้าใจ และขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงและคอยอยู่ข้างๆเสมอ ฟ้าเชื่อว่าถ้าเราให้พื้นที่กับตัวเองบ้าง ให้ตัวเองได้ร้องไห้ ได้พัก ได้รู้สึก เราจะกลับมายืนใหม่ได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ และถ้ามีใครที่กำลังรู้สึกไม่ไหว ฟ้าอยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ น้ำตาไม่ได้ทำให้เราดูแย่ มันแค่ทำให้เราเป็นมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นเอง